บ้านหลังน้อยโมอมีนาแอบแต่งสองครั้งสุดท้ายหย่า รู้แล้วอึ้งโมอมีนาเคยแต่งงานมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกแอบแต่งตอนอายุ ยี่สิบหก ปี ยอมรับ เป็นคนชอบแต่งงาน ทำเอาหลายคนอึ้ง หลังดาราสาวโมอมีนา ออกมาเผยในรายการเจ๊คิมกินรอบวง ว่าชีวิตนี้เคยแต่งงานมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบหก มีแหวนขอและมีช่อดอกไม้เป็นการแอบแต่งงาน เลือกเฉพาะเพื่อนที่สนิทใจที่จะให้ร่วมงาน แต่สุดท้ายข่าวก็หลุด ครั้งนั้นไม่ได้มีการจดทะเบียน หลังจากนั้นเว้นระยะประมาณ สามถึงสี่ ปี คบมาได้ปีหนึ่งก็ขอแต่งงานอีก วันนี้มีแหวนขอแต่งงานเป็นสาวหล่อ ยอมรับว่าเป็นคนชอบงานแต่งงาน จนเคยคิดจะทำแพลนเนอร์จัดงานแต่งให้ชาวบ้าน เพราะชอบเห็นคนรักกันมีความสุข และไม่นานมานี้ ทำเอานักแสดงสาวสายแซบอย่างโมอมีนาพินิจเดือดขึ้นมาทันที หลังจากที่โพสต์ภาพที่ใส่ชุดว่ายน้ำสุดแซบ อวดหุ่นเผยผิวขาวออร่าริมทะเล และถูกชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์โฟกัสที่พุง พร้อมตั้งคำถามสงสัยว่าเธออ้วนหรือท้องกันแน่ ในขณะเดียวกันนั้นก็ไม่วายมีชาวเน็ตรายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความสงสัย โดยระบุข้อความว่า มีคนบอกว่าท้องจริงหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่างานนี้สาวโมอมีนา ก็ไม่ปล่อยผ่าน สวนกลับแบบฟัดฟัดทันทีว่า ท้องแล้วทำไม ไม่ท้องแล้วทำไม อยากรู้เช่นกันค่ะ มันเดือดร้อนชีวิตของใครไหมคะ ขณะที่ชาวเน็ตดังกล่าวก็ได้เข้ามาตอบกลับอีกครั้งว่า อ่านฟังเขามา แล้วเลยก็ตกใจ ไม่ได้ท้องก็สบายใจแล้ว ส่วนอีกหนึ่งคอมเมนต์จากชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า จริงๆแล้วในเรื่องบางเรื่อง โอกาสและเวลาในการตั้งคำถาม จึงสำคัญมากๆ โดยเฉพาะการถามเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวหรือเรื่องพวกนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แรงมากๆเลยนะครับ สำหรับคนในวงการนี้ ดังนั้นจึงไม่ควรไปคิดกันเอง เออเอง หรือรีบสรุปกันเองเลยนะครับ หรือในบางทีก็ชอบคิดแทนเขาด้วย ทั้งๆที่ตัวเองของเขาเองก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย และเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของโมเขาด้วย จึงเท็จอยู่ที่เขาเอง เพราะถ้ามีอะไรเขาก็จะแถลงข่าวออกมาเอง พวกเราเป็นคนนอกจึงไม่ควรนะครับ ไม่ว่าจะหวังดีหรือไม่ก็ตาม ใจเขาใจเรานะ เพราะบางทีมันอาจทำให้เกิดเป็นเรื่องจนเป็นข่าว และทำให้พวกเราคนไทยต้องมาเสียงแตก และต้องมาทะเลาะกันเองได้นะครับ และโมเขาก็เป็นคนสาธารณะ และก็มีเหล่าพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี อยู่เยอะมากเหมือนกัน และล่าสุดโมอมีนาได้ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงเวิร์คพอยท์ว่าช่วงนี้กำลังทำเรื่องเกี่ยวกับการฝากไข่อยู่ และวันนั้นก็มีประจำเดือนวันแรก ซึ่งเธอเป็นคนที่พอมีประจำเดือนปุ๊บก็จะดูตัวบวม หนึ่งถึงสอง วัน และก่อนหน้านี้เคยผ่าช็อกโกแลตซิสต์ไปแล้วสองรอบ ซึ่งปัญหาตรงหน้าท้องมันแก้ไขไม่ได้ ต่อให้ผอมขนาดไหนก็ยังมีส่วนนี้อยู่ ซึ่งในอนาคตก็จะท้องก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะตนก็อายุใกล้เลขสี่แล้ว และมีความรับผิดชอบมากพอ ส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์อะไรแบบนี้ ก็ค่อนข้างรับมือได้
ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าชอบกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเรา